เกมมาเฟียยาก คือหนูอะหนูขอเล่าหน่อยเหอะเกมมาเฟีย หนูอยากพูดมานานแล้ว หนูอยากพูดมานานแล้วเกมมาเฟีย ตึงๆอันนั้นแหละ มันจะเป็นจังหวะที่1กับจังหวะที่2 ซึ่งสิกอะเป็นจังหวะที่2 แล้ววีอะเป็นจังหวะที่1 สิกก็เลยคิดว่าดูวีเอาละกัน เพราะว่าถ้าเกิดวีแบบเปิดมือปุ๊บเราก็เปิดมือตามมันเนียนใช่ไหม ปรากฏว่าวีก็เป็นมาเฟียเหมือนกับหนู บอกเลยว่าพี่เป้แอบมองหนู พี่เป้ชอบหนูแน่ๆ พี่เป้มองหนู หนูแบบเอ้ยไม่ได้ ตอนที่แบบเขาให้แบบหลับตาโหวตว่าแบบใครแบบโหวตใครโหวตใครโหวตใครอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนจับได้เพราะว่าปันสิกรนะคะวิ่งเข้ามา เย้เก่งมากเพื่อน <laughs> ยังไม่ทันเฉลยเลย เย้มันไลฟ์แล้ว ตอนแรกหนู <laughs> ไม่รู้ว่ามันไลฟ์หรือยังนะคะ หนูก็เลยสับสนว่าไลฟ์หรือยังนะ หรือว่ายังไม่ได้ไลฟ์ ตอนนั้นหนูเคยไป search หาว่ามีเพลงวันเกิดภาษาไทยไหมแบบที่ไม่ใช่ Happy Birthday to you อะไรอย่างเงี้ยน่ะ แล้วตอนนั้นหนูไปเจอเพลงอะไรสักอย่างวันเกิดวันเกิดวันเกิดอะไรสักอย่างอะแล้วหนูรู้สึกประทับใจมากแต่หนูหาไม่เจอแล้ว แต่ว่ามันเป็นเพลงวันเกิดภาษาไทยค่ะ จำได้ว่านั่งขำไปแบบประมาณ5นาที มันมีไหมอะ <laughs> มันมีจริงๆเพลงวันเกิดภาษาไทยอะสุขสันต์วันเกิดเหรอ <laughs> จำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้ ไม่จริง เอาจริงๆแล้วพวกเราสามารถทำให้เพลงมันสนุกได้ อย่างเช่นแบบจริงๆแล้วท่อนของพี่ออนอย่างเงี้ย ในเพลงดีอะว่าอนาอายมีน้ำใจไม่ต้องรออย่างเงี้ยใช่ไหม เราสามารถเปลี่ยนให้มันเป็นว่าอนาอายมีน้ำใจเราต้องรอ เอ๊ะเห็นไหมมันแบบเปลี่ยนได้ แต่ว่าความหมายมันก็จะดูไม่ดีนะฮะ <laughs> เราไม่ควร อ๋อชุดโฮมโฮม กล้องเพิ่งมาถึงหนูวันนี้เองค่ะ เพราะงั้นวันนี้หนูก็ยังไม่ได้อัดหรือว่าทำอะไร เพราะว่ามาถึงตอนเย็นๆ ก็เลยกะว่าจะทำพรุ่งนี้ ตอนแรกก็เลยคิดอยู่ว่าหนูจะไลฟ์วันนี้หรือว่าหนูจะไลฟ์วันพรุ่งนี้ดีนะฮะ เพิ่งไปสุ่มมาแต่หนูเปิดได้เคนมา ใช่คณิงคอสเป็นฮินาตะ ดีมาก ดีมาก โอ้โอ้ตายแล้ว โอ้ยของล้ำค่าเนาะ ไม่ได้แล้ว เฮ้ย มันแบบ มันดีอ่ะ ตอนแรกเปิดได้เคนมะ ใช่ หนูดีใจมาก แล้วแบบอันที่สองหนูก็เปิดได้อาซึมุ ซึ่งหนูก็ชอบอาซึมุเหมือนกันนะคะ แต่หนูชอบเคนมะมากกว่า แล้วหนูดันมี Standee to the top ของสองคนนี้พอดีเป๊ะเลย คณิงน่ารักมาก คณิงน่ารักมาก คือจริงๆ หนูเป็นคนชอบตัวละครผู้ชายเยอะมากค่ะ แต่เมื่อก่อนเวลาหนูคอสเพลย์หนูก็จะชอบคอสเป็นตัวผู้หญิง เพราะว่าหนูคอสผู้ชายแล้วมันไม่รอด แต่จริงๆตัวละครที่หนูชอบเป็นผู้ชายทั้งหมดเลยนะ หนูก็ไม่รู้จะทำไงดีเหมือนกัน บางทีคอสเพลเยอร์ก็จะแบบชอบเรียกว่าไงดีอะเขาจะแบบมีการพัฒนาใช่ไหมเพื่อที่จะแบบได้คอสตัวละครที่ตัวเองชอบ แต่หนูว่าไม่ได้จริงๆ หนูแบบเสียใจ แต่หนูชอบเคนมามากเลยนะ คอสไม่ได้ จริงๆแล้วแบบหนูไม่ค่อยได้คุยกับคณิงค่ะ คุยค่อนข้างน้อย มีคุยตอนที่แบบน่าจะตอน MV มะลิออกมั้ง แล้วก็ทักไปแบบอุ้ยคณิงแบบสวยมากเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คุยกันแค่นิดเดียว แต่ว่ากับสีตาตอนนั้นคุยเยอะ เพราะว่าตอนงานเปิดตัววารุตะก็คุย ตอน Heavy Rotation ก็ได้คุย ยังไม่ได้ดูเบื้องหลังเลย แต่ว่าเป็นคนโดนถ่ายนะ เพราะงั้นจำได้ว่ามีอะไรบ้าง แต่ไม่รู้ว่าเขาตัดอะไรออกมาบ้างนะฮะ เกมมาเฟียยาก คือหนูอะหนูขอเล่าหน่อยเหอะเกมมาเฟีย หนูอยากพูดมานานแล้ว หนูอยากพูดมานานแล้วเกมมาเฟีย เกมมาเฟียนะคะ มีใครได้ดูหรือยังเกมมาเฟียที่แบบพวกหนูเล่นกันนะคะ กติกามันง่ายมากเลยก็คือพวกเราอะคนที่แบบใส่หูฟังแล้วมันจะมีแบบทุกคนจะได้ใส่หูฟัง แล้วคนบางคนอะจะได้เป็นมาเฟีย ซึ่งตอนแรกพวกหนูรู้กันมาว่าเฮ้ยพวกเราจะได้เล่นมาเฟียนะ หนูก็คุยกับพี่หวานว่าเฮ้ยพี่หวานหนูอยากเป็นมาเฟียนะ เพราะว่าหนูอะอยากแบบ รู้ว่าเอ้ยตัวเองจะรอดหรือเปล่าหรือเราจะไม่รอดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพี่หวานก็แบบเออพี่ก็อยากลองเหมือนกันอยาก challenge ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วซึ่งพี่หวานอะเขายืนอยู่ด้านหลังหนูแล้วหนูยืนอยู่หน้าเขา แล้วประเด็นคือหนูอะเป็น member ที่อยู่ริมอะแล้วแบบ position หนูอะค่ะ มันเป็นท่าที่แบบตอนเปิดตึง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 ใช่ไหมแล้วหนูต้องหันหน้าออก แล้วหนูก็แบบกะจะดูวี เพราะว่าวีอะคือจริงๆแล้วจังหวะตึงๆอันนั้นอะมันจะเป็นจังหวะที่1กับจังหวะที่2ซึ่งสิกอะเป็นจังหวะที่2แล้ววีอะเป็นจังหวะที่1สิกก็เลยคิดว่าดูวีเอาละกัน เพราะว่าถ้าเกิดวีแบบเปิดมือปุ๊บเราก็เปิดมือตามมันเนียนใช่ไหมปรากฏว่าวีก็เป็นมาเฟียเหมือนกับหนู วีก็เป็นมาเฟียเหมือนกับหนูอะแล้วประเด็นคือวีอะไปทำจังหวะ2ตามจี้ แล้วหนูอะไปดูวีอีกที หนูก็เลยเต้นเป็นจังหวะที่3ก็คือเพิ่มขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวจังหวะที่เพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วแบบหนูก็ยังคงแถต่อไปทั้งหมดนะ หนูก็เลยไม่รู้ว่าสภาพของหนูเป็นยังไง แต่ในหูฟังหนูอะตืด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 โอ้ยหนูจริงๆอะเอาจริงนะมันไม่หา ถ้าเกิดว่าเปิดในหูแล้วแบบเป็นเพลงแบบอะไรเดียแตงโมแตงโมแตงโมอะไรหนูว่าฮาหนูว่าดี พอแบบเป็นคุกกี้แล้วมันแบบ หนูรู้สึกอะโลกมันสดใสหนูรู้สึกว่าหนูน่ารักเกินไป บอกเลยว่าพี่เป้แอบมองหนูพี่เป้ชอบหนูแน่ๆ พี่เป้มองหนูหนูแบบเอ้ยไม่ได้ แล้วแบบล่าสุดที่เป็นไลฟ์ของ Grab อะค่ะแล้วตอนแรกพี่เจนอะเขาจะโหวตหนูเพราะพี่เจนแค้น พี่เจนบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วแบบตอนมาเฟียจะโหวตจิกกี้แต่กลัวจิกกี้โกรธอะไรเงี้ยพี่เจนก็เลยไม่ยอมพี่เจนก็เลยไม่โหวตหนูอะไรเงี้ยพอแบบงานแก๊ปล่าสุดพี่เจนก็เลยจะโหวตหนูเพราะว่าแค้นเงาแค้น พี่เป้อะพี่เป้แอบชอบหนูพี่เป้จ้องหนูเนี่ย ไม่รู้หนูไม่รู้ว่ามีฉากที่แบบยังไม่ทันเฉลยแต่ปันวิ่งเข้ามาไหมอะ <laughs> มีไหมตอนที่แบบยังไม่ทันเฉลยอะตอนที่แบบกำลังจะเฉลยแล้วอะ ตอนที่แบบเขาให้แบบหลับตาโหวตว่าแบบใครแบบโหวตใครโหวตใครโหวตใครอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่รู้ว่าแบบมีออกฉายหรือเปล่าอะ มีใช่ไหมที่ปันวิ่งเข้ามา <laughs> หนูแบบปัน <laughs> ทุกคนจับได้เพราะว่าปันสิกรนะคะวิ่งเข้ามาเย้เก่งมากเพื่อน <laughs> ยังไม่ทันเฉลยเลย จริงพี่เป้เก่งมากพี่ออนก็เก่งพี่ออนก็เก่ง แล้วหนูเต้นเร็วกว่าจังหวะจริงเหรอหนูอยากรู้เพราะว่าในหัวหนูมีแต่แบบให้คุกกี้ทำนายกันเคยซื้อหรือขอเล่าจีจี้หน่อยเถอะขอเผาจีจี้หน่อยเถอะตลอดเวลาระยะเวลาที่อยู่ข้างกันกับจีจี้นะจีจี้มีหนูเป็นเพื่อนที่ปรึกษาและไว้ใจค่ะ จีจี้ก็คือคุยกับหนูแบบ เฮ้ยคนนั้นหรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าคนนั้นหรือเปล่าคือจี้อ่ะพร้อมจะสงสัยทุกคนอ่ะขนาดตอนที่หนูโหวตออกมาปุ๊บมันหรือเป็นมิวสิกวะอ้าวหักหลัง <laughs> คือจี้หักหลังพร้อมจะหักหลังทุกวินาทีอ่ะคือหนูคุยกับจี้อยู่ตั้งนานอะไรเงี้ยว่าเอ้ยคนนี้หรือเปล่าเฮ้ยหรือว่าคนนี้หรือเปล่าหรือว่าคนนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอหนูแบบเดินออกไปด้านตรงกลางปุ๊บนะจี้ก็คือเฮ้ยหรือว่าจะเป็นมิวสิกอะ มิวสิกแน่เลย เหมือนเราไม่เคยคุยกันมาก่อนอะใช่หนูแบบอ้าวจีจี้จริงพี่เชอร์อะคือจริงๆพี่เชอร์อะ ไม่ได้เป็นแต่เลิกลักที่สุดเลิกลักแบบ number one อะเลิกลัก number one แบบ ขนาดถ้าเกิดหนูอะไม่ได้เป็นมาเฟียนะหนูก็โหวตพี่เชอร์ <laughs> คือแบบดูแบบมีเลสไนดูแบบอ่ะ ไม่ใช่ละอะไรอย่างเงี้ยจริงคือจี้อะคุยกับหนูมาโดยตลอดค่ะ จี้ก็คือแบบเป็นเพื่อนรักแต่พอหนูเดินออกไปตรงกลางปุ๊บเฮ้ยสิกแน่เลยเป็นสิกแน่เลยหนูจำไม่ได้ว่าพอตอนหลับตาหนูยกมือหรือเปล่าตอนที่แบบเขาบอกให้แบบจีจี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะจำได้ว่าเงาแค้นที่แบบฉันอยู่ตรงกลางแล้วเธอโหวตฉันคือเจนนิสอะท่อนเปิดอะตึงตึ้งเนี่ยเจนนิสอยู่ตรงกลางพอดีแล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันโชคดีเพราะว่าแบบเรามีเพื่อนให้มองใช่ไหมแต่หนูอะหันหน้าออกอะแล้วอยู่กับใครอยู่กับวิรยาที่เป็นมาเฟียเหมือนกันแล้วแบบคนละเพลงเหมือนกัน จริงเหรอหนูรู้สึกว่าพี่เนยดูไม่โลกเท่ากับพี่เชอร์นะ ใช่ก็ใช่ไงเจนิสมาเฟียเหมือนกันแต่เจนิสแบบว่า เจนิสอยู่ตรงกลางพอดีจังหวะเปิดมันแบบมองเพื่อนได้แต่หนูอ่ะหันไปหาใครอ่ะมีแค่วิรยาแล้ววิรยาก็คือเลิกเลิกเลิกหลักพอกันคือตอนแรกๆอ่ะหนูไม่ค่อยกลัวหรอกแต่พี่ออนอ่ะพี่ออนเป็นคนที่แบบเล่นเกมแล้วแบบน่ากลัวแล้วหนูกลัวพี่ออนมากเลยจังหวะที่แบบ ต้องเต้นกับพี่ออนอ่ะก่อนที่จะไปเบรกแดนซ์อ่ะ จริงพี่ออนน่ากลัวมากอ่ะแล้วแบบจังหวะที่แบบ ตึงเป็นเซิร์ฟก็ตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยแล้วที่หนูต้องแบบเดินไปเจอพี่ออนอ่ะแล้วพี่ออนไม่เต้นอ่ะแล้วหนูแบบเฮ้ยไม่มีใครเต้นกับฉันเลยแล้วฉันจะดูใครอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอาจริงๆท่าเต้นอ่ะจำได้จำไม่ได้ไม่มีปัญหาเลย ปัญหาคือเพลงถ้าเกิดจับจังหวะผิดก็คือเป็นแบบหนูเต้นเร็วเต้นเร็วเต้นแรงพี่เชอร์บอกแพ้เหรอหนูจำไม่ได้ว่าหนูยื่นอะไรให้พี่เชอร์ไปแล้วหนูจำไม่ได้ว่าพี่เชอร์บอกทุกคนไปหรือยังนะคะแต่ว่าหนูก็ยื่นอันยากไปให้อยู่นะ แต่ปกติเวลาเล่นด้วยกันอ่ะพี่เชอร์ไม่ค่อยได้เล่นบาสเพราะว่าหนูอะเล่นบาส <laughs> ฉันหลับในรถตู้อะฮะ จริงๆอันนั้นหนูละเมอค่ะ คือตอนนั้นหนูหลับ แล้วหนูก็ไม่รู้ด้วยนะว่าหนูแบบไปชนพี่เชออะไรเงี้ย แล้วหนูก็ไม่รู้ด้วยว่าหนูลืมตาขึ้นมา หนูไม่รู้เลยทั้งหมดเลยว่าหนูทำอะไรไป จนแบบตอนตื่นมาตอนแบบกำลังจะไปแล้วพี่เชอก็ถามว่ารู้ไหมว่าแบบทำอะไร หนูว่าฮะอะไร พี่เป้อะไม่งอน พี่เจนอะงอน <laughs> พี่เจนงอนหนู พี่เจนงอนหนูไปแล้วนะคะ จิกกี้อะจิกกี้อะกลัวจิกกี้โกรธอะไรเงี้ย ตอนรู้ว่าตัวเองเป็นมาเฟียรู้สึกไง ใจนึงก็อยากไปเป็น แต่อีกใจนึงก็ไม่อยากเป็น เพราะว่ากลัวแบบ ก็คงรู้สึกว่าแบบศักดิ์สิทธิ์จังเลยอะไรอย่างเงี้ยมั้ง หนูก็จำไม่ได้ จริงงานแกร็บมันซึ้งนะ หนูน้ำตาไหล ฉันร้องไห้เลย กินเค้กตัวเองอร่อยไหม จะให้พูด <laughs> คือมันก็เหมือนแบบมันเป็นแบบน้ำตาลแผ่นมั้งคะ แต่ว่าเพราะว่ามันเป็นน้ำตาลแผ่นที่ไม่ได้เป็นรสชาติหวานเลยเหมือนกินกระดาษเข้าไป ก็เลยไม่มั่นใจว่าสิ่งที่กินไปเป็นกระดาษหรือว่ามันคืออะไร หรือมันคือแป้ง อุ้ยเค้กดีมาก เค้กเป็นแบบว่า เค้กเป็นแบบเนื้อแน่นๆเลยค่ะ แต่ว่าหนูกินแค่แบบไม่กี่คำแล้ว คือจริงๆอะนะ ให้พูดตามความจริงไหมว่าหนูกับพี่เป้ยืนกินนานมาก เพราะว่าตอนแรกคิดว่าตรงกลางเค้กอะมันจะมีเงินอยู่ <laughs> เคยเห็นแบบเซอร์ไพรส์ไหมคะที่เขาแบบว่า ตัดเค้กออกมาแล้วเจอเงินอะไรเงี้ย <laughs> หนูกับพี่เป้ก็เลยแบบยืนรออะ แล้วก็แบบกินกันสองคนเพื่อที่จะหาเงินตรงกลางนะฮะ จนสุดท้ายแบบพี่เชอร์ก็แบบไม่รู้ว่าพี่เชอร์หรือใครอะแต่แบบน่าจะเป็นพี่เชอร์เนี่ยแหละที่แบบเอามีดมาวางให้หรือไม่ก็แบบทีมงานเขาเอามีดมาวางให้พอดี หนูกับพี่เป้ก็แบบเฮ้ยเราหยุดไหมเราผ่าไหมแต่พี่ว่าไม่มีเงินหนูก็แบบเออหนูก็ว่าไม่มีเงินนะพี่แต่หนูรู้สึกว่าเค้กไหนอะมีเงินแน่อะไรเงี้ย <laughs> เราก็เลยแบบตัดสินใจหยิบมีดมานะคะแล้วก็หั่นกัน หนูไม่รู้ว่าแบบมีใน IG Story ใครหรือเปล่าที่แบบเค้กถูกหั่นกลางแล้วอะก็คือนั่นแหละฝีมือหนูเองที่ตัดหาเงินนะฮะมันไม่มีเงิน <laughs> ดูเป็นคนไม่ดีไหม <laughs> แล้วประเด็นคือตอนแรกหนูกับพี่เป้อะก็กินกันแล้วก็แบบไม่พูดกันอะไม่คุยกันอะแต่ตั้งใจกินมากเลยนะซึ่งหนูอะก็จำได้ว่าปกติอะพี่เป้ไม่แบบตั้งใจกินเค้กขนาดนี้ แล้วหนูอะก็คือมีเป้าหมายของหนูอยู่แล้วไงหนูก็เลยตัดสินใจพูดออกไปว่าพี่เป้ที่หนูกินอยู่เนี้ยที่กินมาแบบ1 นาทีอะหนูหาเงินนะพี่พี่เป้ก็ พี่ก็คิดเหมือนกัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ผ่ามาไม่มีเงินนะฮะ พี่เป้ไม่ได้เล่าเหรอไม่เป็นไรหนูเล่าไปแล้วนะฮะ <laughs> คนอื่นๆเขาก็เดินมาเพื่อที่จะแบบกินเค้กเขาก็กินคำสองคำแล้วเขาก็ไปอ่ะ อย่างเช่นปันอย่างเงี้ยก็มาเพื่อกินหน้าตัวเองแหละกินหน้าตัวเองกินเค้กคำนึงอะไรเงี้ยปันก็ไปแล้วมีหนูกับพี่เป้หาเงินในเค้กกันอยู่นะฮะ
ไปแล้วบ๊ายบายทุกคน ฝันดีนะคะ จะไปอาบน้ำแล้ว บ๊ายบาย